วันนี้จะมาบอกนะครับว่ามีโอ แปลงแบบจากสองปลั๊กมาเป็นปลั๊กเดียวแปลงไงนะครับ ก็คือว่า แบบว่าเสียงครับวะ คือหน้าไมค์ก็ใช้ได้ปกตินะครับ แต่ไฟหน้ามันก็ใช้ได้แหละ แต่ตำแหน่งไอเนี่ย ไอพวกไฟเลี้ยว แต่อย่างเงี้ยมันจะไม่อยู่ตำแหน่งเดียวกันนะ แล้วก็ที่สตาร์ทที่สตาร์ทตรงนี้มันจะหาผมหาไงผมหาไม่เจอนะ แล้วก็คือไฟท้ายตรงนี้ก็ใช้ด้วยกันได้ อันนี้ก็ใช้ด้วยกันได้นะครับ อันนี้ก็ เปลี่ยนกล่องใหม่ครับ อันนี้ก็ใช้ด้วยกันได้ อันนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ มันคือที่สตาร์ท มือครับ คาบูครับ คาบูเดิม ไม่ไม่ต้องใส่อันนี้นะ นี่ สาย นอกนั้นก็ใช้ร่วมกันได้หมดครับ โอเคครับ เออ ซ้ำนี่แหละ